สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในแอป JOOX ครับผมก็เป็นแอปฟังเพลงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งค่ายังไงนะครับ ให้ได้เพลงที่มีความคมชัดมากที่สุดนะฮะก็เราสามารถตั้ง default ให้ได้เลยนะครับ ว่าเราเปิดเพลงมาเนี่ยถ้าเกิดคุณภาพเพลงที่เราฟังเนี่ยมันสามารถดันได้ถึงสูงสุดแค่ไหน มันก็จะดันให้ถึงสูงสุดเท่านั้นเลยนะครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ยไม่ยากครับผมเรามาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่แอป JOOX ก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงมุมซ้ายบนนะครับหรือว่าตรงที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไป1ทีครับ จากนั้นในหน้านี้นะครับให้ไปตรงปุ่มฟันเฟืองนะครับ หรือว่าปุ่ม setting นั่นเองกดเข้าไปครับ โอเค เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ในส่วนต่อมาที่ต้องตั้งค่านะครับ ก็คือเจ้า streaming quality ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็จะใช้คำว่าคุณภาพเสียงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไป1ทีครับผม จากนั้นนะครับของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็น medium อยู่อย่างนี้นะครับ ก็ให้กดไปที่ Hi-Fi เลยครับ มันก็จะขึ้น pop up เตือนอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจครับ กด confirm ไป มันก็แค่เตือนว่ามันจะใช้เน็ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องไป setting อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi ด้านล่างนะครับ ของเพื่อนๆก็น่าจะเป็น medium แบบนี้เหมือนกัน ก็กดไปที่ Hi-Fi นะฮะ ให้มันสูงสุดเลยนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆไปเปิดเพลงเนี่ย เสียงมันก็จะออกมาคุณภาพสูงสุดแล้วครับ โอเค ก็ลองนำไปทำดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปอย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ